นี่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
Giving Hook นี่เหรอ
น่าจะไป
เฮ้ยมือกูเป็นกระดูกด้วย
รายละเอียดดีดีโอ้ซอส
เฮ้ยนี่มันโอ้โห
เนี่ยนี่มันโอ้โห
อุ้ยเหอ
เราไฟบอสไฟบอยแล้วสินะ
เอเลย
มีคือสนิม
save เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สัตว์ที่แอนซ่า
กู save ก่อนเลยอืม
ย่าโดนสักครั้งยังเนี่ยแมลงเนี่ย
โอ้นี่โดนทีครึ่งหลอดนะ
เคยโดนไปยัง
ครึ่งหลอดนะเว้ย
แกพัซเซิล
กี่คืออะไรวะอย่างนั้นอะ
นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
จำเหรอ
เราจำเอาใหม่ทีได้ไหม
โอ้โห มันต้องกดเข้าไปเล่นอ่ะ
อ๋อตอบผิดมีอะไรปะ
อ๋อ
ทำไมมันเหมือนตังเลยวะ ตังแต่เสียงที่กูเหยียบมันไม่ใช่ตัง
ทุกคนเล่นเอง
ก็ไปตรงเฮียเนี่ยมันขึ้นผิวอ่ะ
เอ๊ะ
ฮะ
เออเดี๋ยวผมกดให้
มี มีสัญลักษณ์ว่ะ เนี่ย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 
มันมีหลายจุดสินะ
ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยทุกคนแล้วกูเดี๋ยวฉันเองฉันเองทุกคนฉันเอง
มันมีหลายที่มีหลายที่ที่ต้องกดตัวกูเหลี่ยมเกินจนกู
เอาทุก
ทำมันส้นอันนี้ไม่ได้ <laughs> ตัวกูบัง
ไม่มันเคลื่อนที่ได้ตอนตอนกดอ่ะ
เหรอไม่ได้ล็อกใช่ไหมงั้น puzzle นี้
เฮียพี่เฮียกูแม่งแดงรัวๆเลยเฮีย
เอาหายไปแล้ว
ระวัง
เฮ้ยเฮียไม่ได้อยู่แล้วมันกดผิดอัน
เยอะเดือดตรงเนี้ย
ยาไปพี่พี่แดงมาจะสิบรอบแล้ว
มาหนึ่ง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 
ฟันมั่ง
ฟังกู
เฮ้ยมันมีอะไร
เอ่อ
ว่า
หนึ่ง
นี่
หนึ่ง
ระฆัง
หนึ่ง
อุ้ยแบน
หนึ่ง
What the hell
หนึ่ง หนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนกูอัญเชิญบอสมา
อยู่ไหนกันนะ
อัญเชิญบอสมาแล้วช่วยกันหน่อย
อ๋อพี่ ต้องหลบอยู่
กูเจออีกที่หนึ่ง
พี่ผมรอ
การ
แล้วเว้ย
พี่นานมากเลย
ท้าทาย
ไอ้กูเจออีกที่
พี่สิงห์ไปทำอันอื่นพี่สิงห์ไปทำอันอื่น
ทำอยู่เนี่ยแล้วเอาไงกับไอ้ปลาไหลเนี่ย
เดี๋ยวกูกับพี่อาร์ต
ว้าย
ก็ข้ามทำไมอ่ะทำไมเราไม่ด่ามันนะ
ดิ้น
ไอ้เหี้ยมันไม่ผ่านทีวะไอ้เนี่ย
พี่เอาเดี๋ยวกูจัดการเอง
ได้ไอ้สิ่งไปไหนอ่ะ
เอ่อมาแก้ข้างๆด้านซ้ายแล้วก็ตรงมาอีกหน่อย
ด้านซ้าย
เอ๊
เอ้ยยังไง
โอ้โหแกเราจะได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
เออเอา
อะไรอะอะไรอะกด E
ใครอะใครโดนอะไรเอ้ยเอ้ยโดนเบี่ยง
มันเหรอมันเหรอ
กด E กด
โดนเบี่ยง
จ้า
E
เอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันจะช่วยนายเอง
โอ้โห โอ้โห
ว้า
ทำ
ฟันไม่ได้
เจ้านะ ทำให้เจ้า
ทำไมไปไม่ได้อ่ะ
มันให้กด E
นะ
สู้
ค้างหรือว่า E E
อี
เจ้
รัวๆวะเนี่ย
ย้ำๆอ่ะกดย้ำๆเรา
า
กดย้ำว่าเออ
กดย้ำๆ
ทำให้เจ้านะ
จะทำอะไรต้องทำยังไงอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำยังไงเหลือเหลือ
นี่นี่นี่
ฟันรัวๆ
เหลือกี่ที่เหลือกี่ที่
โอ้
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่กูนี่กูมาผจญภัยคนเดียวใช่ไหมเนี่ย
มันคืออะไร
พี่มาคนเดียวพี่ไปไหนตอนไหนแล้วเราไม่รู้เราตามไม่ทันเลย
คืออะไร
แก้มือไหม
ตอนนี้
เฮ้ยกูแก้เองมา
นะเป็นพยานด้วยไหม
โอ้ยมึงไม่ต้องแค่
มันเป็นพยานด้วย
ตึงตึงตึง ตึงตึง อันไหนเรื่องไหนก่อนไว้
ตรงไหนมีมือแล้วกูแก้ให้แล้วนะเว้ย
เป็นไงเป็นไงเออ
เย้
เย
มาแล้ว
้
อ้ากูโดนจับ
เฮ้ย
กูโดนเบี่ยงไงเห็นปะ
ต้องทำยังไงกูต้องทำยังไงไอ้สิ่ง
รอรอรอกดอีย้ำอยู่ อ๋อไม่ได้ถือดาบดีกว่า เอาละอุ้ยตกใจ
เฮ้ยและ
เฮ้ย
แล้ว แมลง
ตกใจ
นั่นซ้ายเสียงอะไรน่ะ
กูล่ะ
ไอ้มือนี่ต้องทำยังไงวะ
พี่ไปอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงระฆังอ่ะกดกดแล้วด้วย
นอนน่ะเหรอ อ่าฟันรัวๆพี่ฟัน เจอแล้ว
เนี่ย
<laughs> พี่โดนจับแล้วผมมาช่วยแล้ว
จอ
อ่าอย่ารังแกคนนั่งวีลแชร์นะ
เฮีย จะแก่คนแก่
เรียกคนป่วยหรือแก่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
มา
เอ่อหมดแล้วเหมือนกันนะ
โน้ตน้องโน้ต เห็นมีอยู่มาตามกูมา
ไอพี่มาเงียบๆมาเดี๋ยวเปิดเฉลยเฉลยอยู่แล้ว
ไม่กูกำลังแก้ puzzle ที่มึงแบบว่าแก้ไม่ได้สักที
อะไร
นี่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 
ฉันแก้แล
แก้ไม่ได้
นี่เจอ้แล้วเจอ
ว
อะไรหาอยู่เลย
แล้วเจอแล้ว เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
แล้วพี่อยู่ไหน
มันเจอแล้วอยู่ตรงไหนนี่
พี่อยู่ไหน
มึงเห็นทางเมื่อกี้ป่ะเออ
ด้านซ้ายหรือขวา
ที่บอกว่าเนี่ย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 มาเรามา
อ๋อเจอแล้วเจอ
เอาแก้เอง
ยกพวกตีกันเรามาเป็นเด็กช่างกันเถอะไอ้
ใครจะเป็นคนโดนโหนเนี่ย
มา
กูเนี่ย
ผมเองมา
ว้า
อย่าโหดมากอย่าโหดมาก
อ่าอุโดน
อย่าโหดมาก
Two weeks later.
อืม
ไอ้เหี้ยนี่มันเด็กช่างชัด
ลุมเลย
เฮียว่าคุณดูโฮคิงเยอะเกินไปเฮีย
กูเจอห้องแปลกๆว่ะ
ไหน
ฮะ
Secret of Chamber
โอ้โห Secret of Chamber สุดยอดเลยห้องลับ
ห้องลับ
แม่
อู้ซี่คือออสแชมเบอร์
พี่อยู่ไหนอ่ะ
ยอด
เอ้ยนี่ไงระฆัง รูประฆังมันขึ้นอ่ะ
ทำไมกู
นี่นี่เองพี่อยู่ตรงนี้
มาช่วยกูแดะมา
นี่ไง
ใครเป็นคนโดนโหน
กูเอง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะจังเลย
โอ้ โหพ่อมึงไม่ได้คน
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไอ้ไอ้เหี้ยดาบหายวิ่งเงี้ยเงี้ยเอ้าไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะกดสองอ่ะโอ้ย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 
เหี้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย
โอ้ยเหี้ยตาย
ตัวกันหมดเลย
ปรากฏไม่
เหลือมึงนั่นแหละ
ไม่ได้มีแค่หนวดเดียว
มีกี่อันเนี่ยมันมีกี่
มีสามอันเชื่อกูสัญญาณกูบอกสามอันเร็วเวลาเป็นเงินเป็นทองนะเงินอยู่หน้ามึงเต็มเลย
ทำไมไม่มีแค่อีก มันมีกี่นะจะแบบ กูจะให้ไวเลยอะ โอเคกูไปแล้ว
เออ
เออ
ดีมากดีมาก
เย้
ดีมาก
ดีมา
เออ
กเออ
เอ๊ะกลับมาแล้ว
เออ
อันนี้ให้กูทำอะไรต่อ กูทำอะไร อ่ะกูเดิน ซ้ายหันขวา
อุ้ย
ฮะ
มันมาอีกอย่างนั้นเหรอ
อะ มาอีกแล้วนั่นเนอะ
ประตูปิดอุ้ย
อือ
เอ
อีแก
อกู ไอ้เหี้ยกูวิ่งอีกแล้ว
เฮ้ยเมาส์ปัด
นะ ไอ้เหี้ยแม่งกูยังไม่ทันวิ่งเลยกูตายเลยสัก
สิงเราจะไปล่าวิญญาณอยู่สิ
ฮะวิญญาณอยู่เหรอ
เราจะไปล่าวิญญาณไอ้เหี้ยตัวเราตัวเรามันโปร่งใส
ไหล
เออว่ะ
ของแบบนี้ต้องพึ่งพาพี่แล้ว
ติด เอ่ออ่าแล้วไงต่อ
อ่ะ เออ
กูจะไปทางไหนอ๋อ
โดนดักหน้า
บ้านขวาได้นั่นคือ
เร็วพี่
เลี้ยวขวาเหรอ
อะไร
เฮ้ย
ไม่ใช่ว่ะ
มันคือทำอะไรตรงนั้นน่ะ
อย่าบอกแล้วกลับหลังไอ้เนี่ย
อุ้ยเหี้ย
พี่คนจะ คนจะการออกพี่อ่ะ
อ่าวิ่งต่อ
ตรงนั้นทำอะไรตรงนั้นน่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ต้องกลับหลังแน่เลยอ่ะต้องหันหลังแน่แน่เลย
แกไม่ทัน
เฮ้ย
ทางไงต่อกลับหลังกลับหลังกลับหลัง
ย้อนเลย ย้อนย้อน
อ๋อ
เฮ้ยมันมีทางใหม่
หลังกลับกลับหลังก็กลับดิ
โอ้ยทางใหม่อย่างนั้นเหรอไปเลยต้องคานด้วยอ๋อ
มีทางใหม่
เฮ้ยไปยังไงอ่ะ
โอ
ย่อย่อ้ย่อ
ยกูไปไงวะ
โอ้วิวแชร์พี่น่าจะข้ามลำบากนะวิวแชร์ใหญ่
เออนั่นแหละดิ
วาย
เฮ้ยเฮ้ยกลับไปอุ้ยเหี้ย
เลี้ยวซ้ายไอ้ขวา ทางไหนอะซ้ายขวาซ้าย
จริงๆไม่ทำได้ ไปไปสไลด์ นะไป
ไปทางไหนต่อทางไหนทางไหนทาง
ขวา
มันแห่งมันแห่งยุค
ไป
ไหนต่อ
เป็นไปเดี๋ยวไรบ่อย สไลด์สไลด์หนึ่ง
ว้า
อ้าว
อ้าว
เอ้มุมเลี้ยว
เหี้ย
ไอ้สิ่งน้ำดีกว่าน้ำแล้วหลงทางว่ะ
ตายตาย
ไอตอนที่เราหาเราวิ่งมามันมีทางเปิดเว้ย
มาแล้วย้อนกลับย้อนกลับ ใส่เกียร์ อาร์ กันเลยครับผม
เกียร์อาเลยวะ
เกียร์ อาร์ มันเป็นรถมันมันคือถอยหลังอะ
หาย
ตำแหน่งเกียร์ R ใช้สำหรับเมื่อจะถอยหลัง เมื่อเราเข้าตำแหน่งเกียร์ R รถจะถอยหลังเองอย่างช้าๆ โดยขอแนะนำว่าไม่ควรจะเหยียบคันเร่ง อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุ จึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างเป็น มุกเชี่ยอะไรเนี่ยเอาไปเก็บ
กูลืมแล้วทางไหน
เดี๋ยวบอกให้ซ้าย
ตื่นตื่นนานแล้ว
กูมองอยู่ เอ่อซ้ายซ้าย สไลด์ ขวา
ยังไม่ได้กินนะไม่รู้จะกินอะไร
ไปทางไหนวะเฮีย
เอ้า เอ้าเออ
อืม
ไอ้สิงห์มันพาเราล่นฐานนี้
วันนี้กันเนาะ รอบนี้สิงรับรอบที่แล้วไอ้สิงรับเละเว้ย
มันสไลด์ยังไงกันวะ
อ่า
เออ
ตาย
อะไรวะ วัด
มันสไลด์สไลด์ยังไงกันวะ
วิ่งแล้วกดชิปวะ ไม่เห็นสไลด์ได้เลย แล้ว
อ้าว
กูอยู่บนแพ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ทำไมกูอยู่ในนี้วะ
เฮ้ยทำไมแพ้แบบว่า หมุนแปลก
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหนอะทำไมกูอยู่บนเรือแพ
ว้าย
ๆไม่เหมือนกันเลย
เฮ้ยกดอีใส่หน้ามัน
เอ้า
อะไรวะ
เอ้ากด E ตายปั๊บเลย อย่ากด E นะ
ไม่กดนะตายเหี้ย
เอ้ากดแล้วก็ตายเหมือนกัน
มันมันกดใส่แฟลชใส่หน้ามันแล้ว
เอา ฟังฟังสุดท้าย
โอ้แข่งความเร็วครับแข่งความเร็ว
อ๋อ
เอาไฟส่องใส่หน้ามึงไงเหรอ
เออ ว่าเราคิดถูกแล้วเว้ยที่เอาพี่สิงห์มาไอ้เหี้ย แม่ง
มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมมึงมีสิ่งมึงจะรอดกันไหมไอ้เหี้ยคิดดู
ลำซอยวะ
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยกูเวียนหัวเนี่ย
หมุนหมุนหมุน แต่ถ้ามันมาสองตัวผมจะทันไหม
นั่นน่ะดิ
แต่
กี่ครั้ง อุ้ย
วิ
เพลงเงียบไปแล้ว
อะไรอะ ทำหนังโป๊หล่นลง
ทีนี้ไม่จบกันเลยพวกเงี้ย
ไอย เออมึงยังไม่จบอีกเหรอ
โอ้ยเฮ้ย
ตายจากการ
ไอ้เหี้ยจักรยานขี่ไงเนี่ย
จักรยาน
อืม
แม่เราสุขใจสิ่งนี้
ก็แหลกอุ้ย
ของ
แหลกเอ็ด
อ้าวเราอยู่ญี่ปุ่นเหรอ จังหวัดอะไรเอ่ย
อ่านดิ
สภาพ พี่สิงห์สภาพอย่างนี้เนี่ยนะญี่ปุ่น
อะไรเนี่ย
ใช่
โอ้โห
ซับรามะเนี่ยซับรามะเนี่ยอ่านแล้วซับรามะ
ญี่ปุ่น ซับรามะ
ว่าอ่านอังกฤษนะไม่ได้อ่านภาษาญี่ปุ่น อ่านออกทุกเก่ง
ภาษาอังกฤษ
โอ้ยเหี้ยตัวอะไรวะ
ไหนไหนไหนพี่ไปเจออะไรเนี่ย วายบิกลิช
ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะผมไม่เห็นอะไรเลยมาแต่เพลง
ฮะ
ชาร์จเลยเลย
ทำอะไรวะทำอะไรอ่ะ
หน้ามืด
เรายังไม่รู้เนื้อเรื่องเลยนะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ดูดูเราดูก่อน
กระดูกกระดูกล้างจาน
เฮียทำไมก็เฮ้ยทำไมกูล้างจานอยู่แล้วนะเฮ้ย
ล้างจาน
วิธีนั้น
อืม
เฮียพี่หลิงคงได้เห็นคนนั่งวีลแชร์ล้างจาน
รับ
<laughs> โอ้ยกวาดบ้านด้วยโอ้โห
โอ้ตาย
งานด้วย
แม่
เดี๋ยว
อะไร
เอาปิดประตูเอาปิด
save เลยกู save เลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทีวี
ฉัน
เอฟแบบไปไป
เอาก็กูเพิ่งมาล้างจานเนาะไอ้แค่ทุกคนล้างแล้วกูเพิ่งมาล้าง
อ่ะแล้ว ปิดยังไงนะหน้าจอ save เนี่ย
คน ทุกคนล้างมาแล้วกูเพิ่งมาล้างจาน
นอนนอนนอนสบายเลยกูไม่ไม่หนอนไม่หมอนน่าจะฮะ
เขตที่ถูกสาป มีนะ
นอน
สมอง
ไอ้บันทึกเอาไหนบันทึกอ่ะผมบันทึกอยู่ไหนกูยังไม่กดบันทึก
ตรงทีวีอ่ะ
อ๋อนี่ไง
โอ๊ย
อ๋อนี่ไงข้างๆเนี่ย
กดเซฟ
อ๋อทำความสะอาดเหรอ
ฮะไอ้เหี้ยทำความสะอาดจริงด้วย
ไหน save อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนต้องมีไม้กวาดไหม ช่วยกดกวาด
ต้องหา
ไหน save อ่ะ save อยู่ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
save save
ตัวทองทองครับ
อ๋อไอ้นี่
ตัวทองทอง เฮ้ยนี่ไงไม้กวาดมาเลย
หลอดสมองอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง
กวาดดิ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหสะอาดเลยโอ้โหไม่ทันกวาดเลย
ผีหลอกเหรอ โอ้ยหืม ไม้กวาดนี่ดีจริงๆ
เออ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ลดลง
เอ้า
ทุกคนไอคิว
ไอ้ล้างชามเปล่าล้างชามเปล่ามันเฮ้ยมันบอกให้เราทำอะไรบ้างนะเราต้องล้างชามนี่นี่ดูดูดูกูการล้างนี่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 
กวาดกวาดกวาดเอ้ยเอ้ยเย้
นี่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 ล้าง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 อืมอืมอืม
เย้แข่งกันแม่แม่บ้านแม่เรือน
อืมล้างหมดแล้ว
พี่
เอ้ยเมื่อกี้มันบอกให้เราทำอะไรบ้างวะ
ล้างจานปัดกวาดเช็ดถูปิดทีวี
เอ่อ ปิดทีวีป่ะ โอ้
มึงเอาไม้กวาดกันจากไหนวะ
จ้างแม่บ้านดีกว่า
แล้วก็แล้วก็นอนใช่ไหมเดี๋ยวไปนอนให้นอนอยู่ไหน
ทุกคน
จำได้แค่นอนอ่ะ
เพื่อน
โอ้ตาย
อะไร คนตายกันเหรอ
อุ้ยเหี้ย
ถึงอะไรอ่ะ
ตายสัตว์
ตายไปแล้ว
เอ้ย
ว้า
เอ้ยพ่อบ้าน พ่อบ้าน
ตาย
กูควรจะหนีในจังหวะนี้แต่ กูได้แต่ยืนนิ่ง ความหวาดกลัว
อย่าให้ทำตัวเป็นหนังผี
กูล้างก่อนมาสิงเลย
ทางนั้นก็ตันเหรอ ที่
คืน
คืน
โดนด่า
หนึ่ง
แรก
ทำความสะอาดไม่ดีแม่งโดนเจ้าของมาด่า
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว กูเห็นกูเห็นเอฟกูเห็นร่าง เห็น
จริงทำไมกูทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ทำไมอะ
อ่า
ได้ไม้กวาดยัง
เนี่ย ฮะ
ไหนไหน
อุ้ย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 สัตว์แม่งมาหากูแล้ว
กูทำอะไรไม่ได้เลย
ฮะพี่เห็นอะไรอ่ะทำไมผมไม่เห็นนะ
อ๋อ
พี่
อ๋อกูนี่ เรามาลดลงอ่ะมันมีตัวอะไรหักคอตาย
อ๋อ
ฮะ
อีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
แบบว่า หล่อคนไหนไม่รู้มา
อุ้ย แล้วไปไงต่อกูโอเคกูเห็นแล้ว
มึงเห็นหลอด มึงเห็นหลอดที่เป็นหลอดสมองว่ะ
สิงกูทำอะไรไม่ได้เลย
เออ
สิงทำเลย
กูก็เหมือนกัน
รถเมื่อเราจะโดน หลอก
โดนสิงเหรอ
อุ้ยเฮีย
แต่ละคนแม่งโดนไม่เหมือนกันเลยวะ
โอเค อ่าในกรณีนี้
เดี๋ยวกูล้างจานให้ไหม
พี่เล็งเหรอพี่เล็งขวา
ไม้กวาดอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยกูบ้า
ไม้กวาดอยู่ไหน
กูนั่งวีลแชร์กู
เอาคนอะไรเนี่ยเอากูเด็กไปอ่ะ
คาวิวแชร์
เอาแกกูด้วย
เย้ยกูป่วย
โอ้ย
ครั้งนี้ป่วยหนักกว่านี้
กูบักเลยเนี่ยไอ้เหี้ยกูขยับเออไม่ได้
เออ ใครมาเพื่อนมีคนมา มาหากูซะด้วย
เหี้ยมากูจะด้วย
เด็ก
ไอ้ที่เมื่อกี้โดนเจ้าของอันนี้โดนลูกเจ้าของมาเนี่ย
เออเลยดิ
แล้วทำไมกูตัวเตี้ยจัง
ฮะ
เพื่อนเห็นกูเป็นไงอ่ะ ทำไมมุมกล้องกูต่ำจังอะ อ๋อกูเป็นตัวอะไรเนี่ย
มึงรู้ตัวตัวเองอะ
ล้างจานให้แล้วนะ
เออ กูจะบอกว่ากูถือไม้กวาดไม่ได้เหมือนกูกูถูกสับอยู่อะ เพราะอะไรวะ
ชิบหายแล้ว
นี่ทำ ทำงานบ้านไม่ดีพอไง พี่จะเป็นแม่สี่เหลี่ยมไม่ได้แล้ว แม่สี่เหลี่ยม
โอ้ยโอ้ยแม่งโดนเล่นงานแล้ว
คุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะคุณเป็นใครอ่ะ
จริง
พี่ พี่มันมีตัวอะไรมันมันเดินค่อมมาหากู
รอเลย
เนี่ยผมตัว ทุกคนเห็นผมเป็นยังไงอ่ะช่วยบอกหน่อยได้ไหม
เหมือนเดิม
เฮ้ย
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แต่แบบเหมือนกูโดนสาปอยู่อะบักเหรอวะ
ไม่สงสัยแม่งเนื้อไปสิงวะเฮียสงสัยไปสิงเล่นจริงเกินไปเฮียแม่งเนื้อเบิด
เอ้ยถือไม้กวาดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคนไล่กูอีกแล้วมาเจ้าของ
ตัวเจ้าของบ้านไล่
ไม่รู้เจ้าของมาอย่างนี้แล้วกูเอาไงเนี่ยกูตายแล้ว
เราต้องทำอะไร
อย่าพี่ปล่อยผมไปเถอะขอร้องละ
เอ้ยพี่ไอ้ทุกๆหกโมงเช้าอะมันจะมีคนมา ในนาฬิกาจะมีคนมาแบบว่าเปิดกุญแจ
ผมดีได้ไหมเนี่ยผมว่าผมไม่ใช่แล้วผมน่าจะบั๊กแล้ว พิการเนี่ยมันออกเข้าเซฟมาได้ใช่ปะ
ได้ได้
<coughs>
รีบๆทำความสะอาดแล้วก็รีบไปนอนเว้ย
อ้าว มาปุ๊บตายปั๊บเลย
เริ่มใหม่อีกอีกเยอะ
มาครั้งนี้มีผมช่วยผมไม่พิการแล้ว ผมขึ้นไปชั้นสอง
ไม่ไหวละ จะเอาเรามานอนรอนอนเร็ว
อุ้ยเฮีย
ฮะฮะ
แตก
ฮะผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ย
รอบทิศทางสามร้อยหกสิบ
ไอ้ต่อก็หมดแล้วโอ้ยมีคนเล็งกูแล้วมีคนเล็งกูแล้วโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งลอยขึ้นมา
อีแกะ สัตว์เอ้ย
นั่นใครอ่ะใครอยู่หน้าประตูอะโหล อ๋อ <laughs> วิวแชร์นี่หว่า
แชร์เหี้ย
ล้อ มีการแวะมาด้วย
คืนที่สองเย็ดเค
เนี่ยก้าวหน้าแล้ว
มันยังมี
มาแล้ว บอกเลยว่าตาย
นะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ผมควรอยู่ไหนเนี่ย
โอ้พ่อบ้าน กับเด็กแว้น
บ้านนี้
โอ้ตาย
ตาย
ทำอะไร
เหลือใครบ้างอ่ะทุกคน
จะบอกตายตายหากันหมดแล้วอ่ะ
เหลือใครเหลือใครบ้างอ่ะ
ผมนอนอยู่อ้าวอ๋อ
อ๋อเออนอนต่อไปเว้ย
กูยังทำอะไรไม่ได้เลยตั้งแต่เมื่อกี่นาทีที่แล้วเนี่ย
เมื่อกี้ <laughs> ทำไม
ค้างแต่นาทีแรกเลยนะ
ค้างเหรอ
หายไปแล้วยืนยืนงงๆอยู่
คือมันเดินไม่ได้ยังไงหรืออะไรอุ้ย
เดินไม่ได้
ให้กูรอด
พี่
รีรีตัวปะล่ะ คือมันจะกด ออกเข้าใหม่อ่ะ
ไปได้แล้วเดินได้แล้ว
เฮ้ยโอเค
ได้ทำยังไงต่อ
สวย
Ten years later.
เฮ้ยพี่
What
นั่นพ่อเรา
เดี๋ยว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 
เกี่ยว
โอ้โห ทางตรงอย่างนี้
สถานี อ้าวทุกคนล่ะ
เอ้าทุกคนอ่ะ
<laughs> เห็นไฟลอยได้
อ๋อ
เอาไอเห็นแต่ไฟนะ
ไอ้เหี้ย <laughs>